แม่ พี่มิทินมีอะไรกินบ้างเนี่ย
มาช่วยกันทำความสะอาดร้านก่อนเดี๋ยวลูกค้าจะเข้าแล้ว
โอ้ยก็ทำเองสิถ้าไม่ไหวก็จ้างคน
เราอยู่กันตั้ง3 คนช่วยกันทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วลูก
งั้นก็ทำกันเองสิหนูไม่ทำพ่อแม่เลี้ยงหนูมาไม่เคยให้ทำงานบ้านเลยสักครั้ง
แล้วจะไปไหนน่ะ
จะไปหาข้าวกินข้างนอกแล้ววันนี้ก็นัดช่างเสริมสวยไว้ด้วย ไปทำผมมาสบายหัวจัง
อ้าวนิวไปไหนมาน่ะ
ไปช้อปปิ้งมาไงคะคุณแม่แล้วก็ไปสระผมด้วย
เธอเอาเงินมาจากไหน
ก็เงินในเก๊ไง
ทำไมไม่บอกแม่ก่อน
คุณแม่หนูเป็นลูกสะใภ้นะคะทำไมจะต้องขออนุญาตหนูก็ไม่ได้เอาไปเยอะก็แค่10,000 เดียว ไปนอนดีกว่าง่วง พี่มิทีนกันแดดเคียโนตอยู่ตรงไหนอ่ะ
จะเอาไปใช้อีกแล้วเหรอ
ใช่ก็มันหมดไงงั้นหนูเอาหมดนี่เลยนะ
เฮ้ย
มิทีนบอกเมียลูกด้วยนะให้มาช่วยงานที่ร้านบ้างไม่ใช่วันๆใช้แต่เงินแล้วก็มาเอาของในร้านไปใช้ตั้งแต่แต่งงานเข้ามายังไม่เคยช่วยหยิบจับอะไรสักอย่าง
ครับแม่
คุณแม่มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
เฮ้ยนิวแม่อยากให้นิวมาช่วยงานในร้านบ้าง
ทำไมต้องช่วยตอนไปขอหนูมาบอกกับพ่อแม่หนูว่ายังไง บอกจะให้หนูอยู่สุขสบายไม่ให้ลำบาก
ก็แค่ช่วยงานในร้านนิดหน่อยมันจะลำบากอะไรนักหนา
หนูมาเป็นเมียไม่ได้มาเป็นคนรับใช้ถ้าจะให้หนูทำงานหนูจะกลับไปอยู่บ้าน
เอ้ยจะกลับก็กลับไปฉันก็ไม่ไหวแล้วลูกสะใภ้ขี้เกียจแบบนี้
ได้
เดี๋ยวนิวเนี่ยไปไหน
พี่จะเลือกใครระหว่างนิวกับแม่พี่ ถ้าพี่เลือกนิวพี่ก็จะต้องให้แม่พี่ออกจากบ้านหลังนี้เพราะนิวอยู่ร่วมกับแม่พี่ไม่ได้
ว่าไงนะ
เก็บเสื้อผ้าเธอหรือยังล่ะ ฉันเลี้ยงลูกชายฉันมาตั้งแต่เด็กยังไงเขาก็ต้องเลือกฉันแน่นอน เขาคงไม่หลงผิดไปเลือกเมียที่ขี้เกียจสลังยาแบบเธอ
คุณแม่คิดว่าเมียสาวๆสวยๆแบบหนูกับแม่แก่ๆแบบคุณแม่ใครจะอยู่กับเขาได้นานกว่ากันคะคุณแม่เตรียมตัวขนของออกจากบ้านนี้ไปได้เลยค่ะ
นิวเราทิ้งแม่ไม่ได้จริงๆ ถ้านิวไม่ไหวกลับไปอยู่ที่บ้านได้นะ
ที่จริงเรื่องทั้งหมดนิวก็เป็นคนผิดเองนั่นแหละค่ะคุณแม่ ต่อไปอ่ะนิวจะช่วยพี่วิทินกับคุณแม่ทำงานในร้านทุกอย่างเราก็จะใช้เงินอย่างประหยัดให้โอกาสนิวได้ไหมคะ ได้ไหมคะคุณแม่
ถ้าน้องปรับตัวพี่จะให้โอกาสน้องเสมอ
แม่ค้าคิดเงินให้ฉันผิด
ไหนคะ
ฉันจ่ายแบงค์พันไปทำไมทอนมาแค่300มันต้องทอนมา800สิ เธอตั้งใจโกงฉันใช่ไหม
ต้องขอโทษด้วยค่ะ เดี๋ยวพี่ขอเช็คดูก่อนนะคะ
ลูกหลานไปไหนหมดทำไมไม่ดูแลปล่อยให้แม่แก่ๆมาโกงเงินคนอื่น
ใจเย็นก่อนครับลูกค้า
ใจเย็นได้ไงก็แม่คุณมาโกงเงินฉัน
แม่ทำแบบนี้ได้ไง
แม่ไม่ได้โกงนะ แม่แค่อาจจะทอนผิด
ดูไว้นะคะ ลูกค้าทุกคนแม่ค้าร้านนี้โกงแม้กระทั่งเงินทอนลูกค้า ส่วนเงินนี้ฉันก็ถือซะว่าทำบุญให้คนแก่
แม่ค้าร้านนี้ขี้โกงเหรอ ไปซื้อร้านอื่นดีกว่า
แม่ทำไมเป็นคนแบบนี้
ขอบใจมากนะ ทำได้ดีมาก
ขอบคุณมากค่ะ ถ้ามีอะไรก็เรียกใช้ได้เลยนะคะ
แม่ไม่ต้องคิดเงินแล้ว คิดผิดๆถูกๆอยู่ เดี๋ยวเขาจะว่าเราโกงลูกค้า
แม่ต้องดูแลเงิน ถ้าแม่ไม่ทำแล้วใครจะทำ
นิวจะเป็นคนดูแลเงินแทนแม่เอง
อะไรนะ
คุณแม่ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวนิวจะดูแลเงินของคุณแม่ให้เป็นอย่างดี
พี่มิทีน
เฮ้ย
มะเหมี่ยวไงคะ พี่จำไม่ได้หรอ
มะเหมี่ยวไหน
มะเหมี่ยวคนที่พี่ไปขอเบอร์ที่ร้านอาหารเมื่ออาทิตย์ก่อนไง
ว่าไงนะ
ผมไม่รู้จักมะเหมี่ยวไหน ผมไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักได้ยังไงคะ พี่ก็บอกอยู่ไงว่าพี่จะพาหนูไปเลี้ยงข้าว
เฮ้ย
พี่อย่าบอกนะว่าพี่นอกใจหนูไปจีบยายนี่
ไหนพี่บอกว่าพี่โสดไงคะ แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
โสดเหรอ
วันนี้หนูว่างแล้วไงไปกินข้าวกันนะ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 พี่ลืมแล้วเหรอว่าพี่สัญญากับหนูอ่ะ
อะไรเนี่ย อะไร
ก็พี่บอกว่าจะไปเลี้ยงข้าวหนูเองแค่นี้จำไม่ได้
ผมไม่รู้จักคุณไม่รู้เรื่อง
คนอะไรความจำเสื่อมจัง
ไอ้ผู้ชายเจ้าชู้ฉันจะกลับไปอยู่บ้าน
นิวกลับมาก่อน มาคุยกับพี่ก่อน ไปไหน
ขอโทษนะคะ หนูจำคนผิด
ฮะ
ห้ามบอกใครปิดปากให้เงียบ
ยายแก่
ปิดปากเธอให้เงียบนะ อย่าให้ใครรู้เด็ดขาด
แม่
มิทิน
อย่าบอกนะ ว่าคือแผนของแม่
คือ
ผมไม่คิดเลยว่า แม่จะเป็นคนแบบนี้
ฟังแม่ก่อนมิทีน มันไม่ใช่อย่างที่ลูกคิดนะ
เป็นยังไงล่ะ ทีนี้พี่เห็นท่าแท้ของแม่พี่แล้วยัง
นิวอย่าไปจากผมนะ ผมไม่ผิด
ก็นางเนี่ยนะมันเป็นนางงูพิษ
หยุดใส่ร้ายนิวได้แล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ออกจากบ้านไปเลย
นี่แกไล่แม่เหรอ
หยุดเถียงกันได้แล้วแม่กับเมียคุณก็ร้ายเหมือนกันนั่นแหละ ที่ลูกค้ามาโวยวายแม่คุณเมื่อวันก่อนมันก็เป็นแผนของเมียคุณนั่นแหละ
จริงเหรอนิว
เห็นไหม แม่บอกแล้วว่าเมียแกเป็นนางงูพิษแกเชื่อแม่หรือยัง
ที่ฉันเป็นอย่างเงี้ยก็เพราะฉันมีแม่ผัวอย่างเธอไง ทั้งงกทั้งเขี้ยว ฉันใช้เงินนิดๆหน่อยๆก็บ่น
ที่แม่เป็นแบบนี้เพราะว่าแม่มีแกแค่คนเดียวนะมิทีน แม่ไม่อยากให้ผู้หญิงคนนี้มาล้างผลาญแก ที่แม่ทำเพราะแม่หวังดีนะ
เคลียร์กันเอาเองครอบครัวคุณวุ่นวายจริงๆครอบครัวนี้ฉันไปละ
พี่เลือกมาเลยพี่มิทีนพี่จะเลือกใคร
แกต้องเลือกแม่นะมิทีน แกต้องเลือกแม่นะ
พี่ต้องเลือกหนูสิพี่เลือกมาเลย
เลือกแม่นะมิทีน
พี่จะเลือกใคร
เฮ้ยพ่อผมใช่ไหม ทุกคนต้องเป็นแบบนี้ ถ้าอย่างนั้นผมจะเป็นคนไปเอง
มิทีน
พี่มิทีน
มิทีนเพราะแกนั่นแหละนางงูพิษ
พ่อแม่นั่นแหละแม่ถึงเป็นอย่างนี้ พี่มิทีน
มิทีน
นิวเก็บของเสร็จแล้ว ไปก่อนนะแม่ สวัสดีค่ะ
นิว ข้างนอกน่ะฝุ่น PM มันเยอะนะลูก เอาแมสไปใช้นะ มีสีขาวกับสีดำ
นิวขอโทษนะแม่ที่นิวทำไม่ดีกับแม่ไว้เยอะ
มันผ่านไปแล้วก็ช่างมันเถอะลูก ตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วว่าการเอาชนะกันน่ะ มันไม่มีผลดีเลย มีแต่ผลเสีย แม่ถึงต้องเสียลูกชายไปไง
หนูขอโทษนะแม่
ไม่เป็นไรนะลูกนะ
เดี๋ยวหนูจะมาเยี่ยมแม่บ่อยๆนะ
โชคดีนะลูกนะ โชคดีนะ
เอาพัสดุมาส่งคุณชมพู่ครับ
วันนี้มีกี่ชิ้นคะ
ชิ้นหนึ่งครับซับเก่งจังเลยนะครับ สั่งของทุกวันเลยนะ
อ๋อ พอดีเลิกงานดึกอะค่ะ ไม่ได้ไปไหนเลยก็เลยต้องสั่งเอา
ผมไปก่อนนะครับ พรุ่งนี้ค่อยเจอกันอีกนะครับ เฮ้ย ตายแล้วเงินไม่ครบ โอ้ย ตายแล้ว เงินขาด400เงินไม่ครบทำยังไงดี
อ้าว พี่ไรเดอร์ส่งของเสร็จแล้วเหรอคะ
ครับผม
เงินในบัญชีเหลือเท่าไหร่เนี่ยจะเหลือพอกินข้าวถึงสิ้นเดือนไหมนะ ฮะเหลืออยู่400
ครับหัวหน้า ผมทำเงินหาย400ผมติดงานไม่ได้เลยครับ เงินกินข้าวผมยังไม่มีเลยครับ เฮ้ยทำยังไงดีนะ
อ่ะ หนูให้พี่ยืมก่อน ถ้ามีแล้วค่อยมาคืนหนูนะ
ไม่เป็นไรครับ พี่เกรงใจ
น่า ถ้าปิดงานไม่ได้เดี๋ยวมันจะมีปัญหานะ
งั้นผมจะรีบหามาคืนนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆนะ เอ้า น้องชมพู่จะไปไหนครับ
กำลังจะกลับบ้านค่ะ
เอ้าทำไมเดินคนเดียว
พอดีหนูให้พี่ยืมเงินไปหมดแล้ว ไม่มีเงินค่ารถ
เอ้าทำไมไม่บอกพี่ ให้พี่ยืมทำไม
ไม่เป็นไรหรอก พี่ก็เดือดร้อน เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ถึงเองแหละ
มา เดี๋ยวพี่ไปส่ง
ไม่เป็นไรค่ะ หนูเกรงใจ
หนูยังช่วยพี่เลย ให้พี่ช่วยหนูบ้างดิ
ก็ได้ค่ะ
พัสดุมาส่งคุณชมพู่ครับ อยู่ไหนครับนี่
มาแล้วค่ะ
นี่ครับหนึ่งชิ้นครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ผมเอาเงินมาคืนคุณได้ครับ
อุ๊ย หนูไม่มีทอนหรอก
เอาไปเลยครับ ตอบแทนที่ช่วยผมเมื่อวานนี้
ขอบคุณมากๆนะคะ เกือบไม่มีเงินกินข้าวแล้วเชียว
สั่งของก็สั่งให้น้อยๆหน่อยครับ เดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะครับ
ถ้าไม่สั่งของทุกวันก็ไม่ได้เจอหน้าคุณทุกวันสิ
เฮ้ย คุณหญิงแม่ อายัดบัตรทุกธนาคารเลย แล้วเราจะเอาเงินไหนกินข้าวนะเนี่ย
อ้าว คุณมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้
ผมมานั่งพักครับ
ก็แต่คุณกินข้าวเที่ยงหรือยัง
ยังเลยครับ
ไปกินข้าวด้วยกันไหม ฉันจะไปกินก๋วยเตี๋ยวตรงนี้
ผมไม่มีเงินครับ
ไม่มีเงิน ปะเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
ไม่เป็นไรครับ ผมเกรงใจคุณ
เออน่าปะ
ขอบคุณนะครับ คุณชมพู่ที่มาเลี้ยงข้าวผม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ตอบแทนที่คุณให้ทิปฉันตั้ง100
แม่ค้าอันนี้ตัวเท่าไหร่
ผมไปทำงานก่อนนะครับ อ้าวน้ำมันหมด ตายแล้วน้ำมันหมด เราเป็นไงดี
เอาไปเติมน้ำมันก่อน เดี๋ยวไปส่งของลูกค้าไม่ทัน
เอ้าขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวสิหารีบมาคืนคุณนะ
ค่ะ แต่เดี๋ยวฉันไปทำงานก่อนนะ
มิทีน
เอ้าคุณหญิงแม่
มิทีน นี่ออกจากบ้านมานึกว่าจะแน่ที่แท้ก็มาเป็นไรเดอร์นี่เหรอ
สวัสดีครับ คุณหญิงแม่
กลับบ้านกับแม่แล้วก็ไปแต่งงานกับหนูนี่นิวอย่าทำให้เรื่องมันวุ่นวายไปมากกว่านี้
ผมไม่มีวันแต่งงานกับนี่นิวแน่นอน
อยู่บ้านสบายๆแกไม่ชอบแกอยากมาลำบากแบบนี้เหรอ
ผมยอมลำบาก
ได้แล้วแม่จะคอยดูว่าแกจะไปได้สักกี่น้ำแล้วอย่ากลับมางอแม่แล้วกัน
อ้าวคุณมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้เลิกงานแล้วเหรอ
พอดีเครียดๆไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน
คุณมีปัญหาอะไรบอกฉันได้นะ
เดือนนี้ไม่รู้ว่าจะมีเงินจ่ายค่าห้องไหมไม่รู้ว่าจะทำยังไง หาที่ไหนไม่ได้เลยเงินก็ไม่มีน้ำมันรถเราก็หมด
เอาอย่างนี้ไหมล่ะถ้าคุณคิดอะไรไม่ออกไปพักอยู่ห้องฉันก่อนก็ได้
จะดีเหรอครับ คุณไม่กลัวผมเหรอ
ไม่กลัวหรอกค่ะคนลำบากก็ต้องช่วยกันฉันก็ลำบากเหมือนกันฉันเข้าใจค่ะ